อุ้ย ป้ายนี้คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาอยู่ในรถอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะชวนไปเที่ยวอีกแล้วครับ หลังจากที่ผมได้กาแฟมาหนึ่งแก้วแล้วก็คึกขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ประมาณเก้าโมงกว่านะครับ วันนี้จะชวนไปเที่ยวที่เนินห้าร้อยหรือว่าสามเหลี่ยมมรกตครับ อยู่ที่อำเภอน้ำยืน จะเป็นรอยต่อเขตแดนครับของสามประเทศคือไทย ลาว กัมพูชา แล้วก็ที่นี่มีความหลังด้วย ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยวขวาเข้ามาอยู่ในทางหลวงชนบทนะครับ หมายเลข สี่หนึ่งสองหนึ่ง มุ่งหน้าสู่สมรภูมิช่องบกครับ ช่องบกเนี่ย ก็คืออยู่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตนั่นนะครับ หรือถ้าเป็นพื้นที่เราเรียกว่าเนินห้าร้อยนะครับ อยู่ในเขตอำเภอน้ำยืน จังหวัด ubon ratchathani ถ้ามาจากตัวจังหวัดก็ต้องมีประมาณมากกว่าสามชั่วโมงนะครับ แต่พอดีวันนี้ผมมาจากผามออีแดง ที่กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับ ก็เลยใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เส้นทางนี้ที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ปัจจุบันเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ มันจะมีความน่าสนใจน่าตื่นเต้นตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันนะครับโอเค ตอนนี้เรามาถึงช่วง สามกิโลเมตรสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะไปที่จุดชมวิวของเนินห้าร้อยนะครับ ระยะทางก็ สามกิโลครึ่งนะครับ มาทางนี้เลยนะครับ เส้นทางนี้เพิ่งทำใหม่นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ค่อนข้างแคบ เวลาเรามาที่นี่เขาบอกว่าให้ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่างสูง เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เส้นทางมันก็อาจจะคดเคี้ยวตามป้ายนะครับ สามกิโลครึ่ง แต่ว่า Google บอกว่าใช้เวลา เจ็ดนาที ก็หมายความว่าเราต้องไปช้าๆ เส้นทางถือว่าดีนะครับ รถอะไรก็สามารถมาได้ โอเค แถวนี้ถ้ามีป้ายนี่ต้องสังเกตดีๆนะครับ ทางชันห้ามแซง โอเค ไปเลยโอ้โห ทางชันมาก เกียร์หนึ่งอย่างเดียว โอ้โห เกียร์หนึ่งสถานเดียวนะครับ ยังเหลืออีกสองกิโลก็จะถึงแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงที่จอดรถ ที่จะไปจุดชมวิวที่เนินห้าร้อยแล้วนะครับ ก็เส้นทางนี่ก็ต้องบอกว่า เข้ามาตอนนี้ถนนก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ แคบหน่อย แต่ว่า ถนนดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชันมาก ก็ไม่มีปัญหาครับ พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับอ่า ตอนนี้เราเห็น สิ่งที่ทำให้ ที่นี่เป็นที่น่าสนใจขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ มีป้าย ให้ดูใกล้ขึ้นแล้วกัน ที่นี่เนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีจุดชมวิว แต่ว่าสิ่งที่ยังหลงเหลือจาก เมื่อ สามสิบ ปีก่อนก็คือ ตัวกับระเบิดนะครับ เท่าที่ทราบเนี่ยยังมีส่วนที่ยังไม่ได้เก็บกู้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา จะเดินไปตรงไหนก็ตาม ถ้าเขามีป้ายอยู่ มีรั้วกั้น หรือว่า <laughs> มีเชือกขึงอยู่ก็เราต้องเชื่อป้ายนะครับ ไม่งั้น เราอาจจะต้องปิดทริปเร็วกว่ากำหนด แต่ตรงนี้ก็ถือว่า ได้เคลียร์ไปมากพอสมควรแล้วนะครับ เส้นทางนี้ก็อย่างที่เห็นก็คือมันก็เรียบนะครับ วีลแชร์ก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็มา ถึงเนินห้าร้อยแล้วนะครับ สมรภูมิช่องบก เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวเนินห้าร้อย สมรภูมิช่องบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้างหลังซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของเหล่าทหารหาญที่ได้สละชีพนะครับ เพื่อ รักษาดินแดนแห่งนี้ไว้นะครับ ความสำคัญของที่นี่ก็คือ เคยเป็นสมรภูมิรบนะครับ ประมาณสัก สามสิบ ปีมาแล้ว ช่วงประมาณปีสัก สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกองกำลังทหารเวียดนามได้เข้ามายึดพื้นที่บริเวณนี้ เพราะว่าตามไล่ล่า กองกำลังเขมรแดงเข้ามานะครับ แล้วก็ได้มาวางกับระเบิดบริเวณนี้จำนวนมาก ซึ่งสุดท้ายเนี่ยทหารไทยเราก็สามารถที่จะ ขับไล่กองกำลังทหารเวียดนามออกไปได้นะครับ แล้วก็ บรรดาเหล่ากับระเบิดเนี่ยก็ยังถูกกู้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนที่เดินขึ้นมาที่เนินเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตรเนี่ยสองข้างทางก็ยังมีป้ายเตือนเรื่องให้ระวังวัตถุระเบิด แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่ากู้หมดหรือยังนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีการเอาเชือกขึงไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าบริเวณนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการกู้ก็คือห้ามเดินเข้าไป ผมกำลังยืนอยู่เหนือบริเวณที่เคยเป็นบังเกอร์นะครับ ซึ่ง ทหารเวียดนามเนี่ยได้เคยมายึดที่มั่นบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในนี้นะครับ ก่อนที่ทหารไทยเนี่ยจะสามารถรุกกลับมาแล้วก็มายึดที่มั่นนี้คืนได้นะครับ ข้างหลังก็จะมีแนวบังเกอร์อีกนะครับ ด้านขวาของผมเนี่ยเป็น ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นประเทศกัมพูชานะครับ จุดที่อยู่แนวข้างหลังนี้ก็คือเป็นเขตแดนรอยต่อของสามประเทศนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เที่ยวชมไปครบเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะมาให้คะแนนความประทับใจเป็นบทสรุปแล้วกันสำหรับความรู้สึกของผมนะครับสำหรับที่นี่เนี่ยผมให้สี่ดาวครับ เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับ แล้วก็ เป็นจุดที่เป็นรอยต่อของชายแดนสามประเทศนะครับ ซึ่งก็มีจุดชมวิวที่ต้องบอกว่าก็สวยงามใช้ได้เลยนะครับ สามารถที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้ พระอาทิตย์ตกทางด้านนี้ได้ แม้ว่าโอเคอาจจะไกลจากตัวอุบลสักหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้อาจจะไม่มีร้านขายของสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็ตาม แต่ว่าก็ยังถือว่าถ้ามีโอกาสนะครับ ได้ ผ่านมาแถวเลียบๆชายแดนเนี่ย ก็น่าที่จะเอาที่นี้เนี่ย ไว้เป็นจุดมุ่งหมายในการเดินทางของเพื่อนๆต่อไปนะครับ สำหรับผมนะ ผม shortlist ครับ